เลยอ่ะ
เอาก็ผมก็ทำตามกฎหมาย
ผมบอกผมมีแค่200พี่ในตัวเนี่ยติดตัวผมมีอยู่แค่เนี้ยหมดแล้วพี่จริงๆ
ผมก็ไปคุยกับร้อยเวรเอา
ยกเครื่องตำรวจไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโครงสร้าง แต่คือการคืนความศรัทธาและทำให้ประชาชนเชื่อในความยุติธรรมอีกครั้ง เพราะที่ผ่านมาการทำงานของตำรวจสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลว ประชาชนเข้าถึงยาก ตำรวจที่เคยเป็นผู้ปราบโจรกลับกลายเป็นโจรเสียเอง อาชญากรรมเติบโตอย่างเงียบๆ เหมือนฝุ่นที่ซุกอยู่ใต้พรม พรรคไทยภักดีเชื่อว่า ความปลอดภัยและความยุติธรรม คือรากฐานที่ดีของประเทศ ถึงแม้ว่าพรรคไทยภักดีจะยังไม่เคยมีสสนั่งในสภา แต่ที่ผ่านมาเราตั้งใจคิดและนำเสนอแผนยกเครื่องตำรวจครั้งใหญ่ค่ะ เรามีคณะทำงานที่เป็นตำรวจ ทั้งชั้นประทวน ชั้นสัญญาบัตร ตลอดจนนักวิชาการและนักกฎหมาย เพื่อที่จะตัดตอนวงจรส่วย ซื้อขายตำแหน่ง ยุติอำนาจทับซ้อนแบบอุปถัมภ์และสร้างระบบตำรวจของประชาชน ไม่ใช่ของผู้มีอำนาจ กระจายอำนาจตำรวจไปยังจังหวัด ลด เลิก ระบบชั้นยศที่สร้างการวิ่งเต้น ลดกำลังพลส่วนเกิน เพิ่มตำรวจลงพื้นที่ ยุบโครงสร้างที่ซับซ้อน คืนงบประมาณสู่ประชาชน เพราะนี่ไม่ใช่การปรับแต่ง แต่คือการยกเครื่องใหม่ทั้งระบบ เพื่อให้คนไทยทุกคนเชื่อได้ว่า กฎหมายจะปกป้องประชาชน ไม่ใช่ปกป้องคนบางกลุ่ม พรรคไทยภักดีเป็นพรรคการเมืองแรกของประเทศ ที่ตั้งใจจะยกเครื่องตำรวจอย่างแท้จริง